同学们好สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับ老师อายนะคะ คุณครูปิยวรรณตาคำแสงนะคะเนาะ กับนักเรียนชั้นม สอง นะคะ โอเคค่ะ ในบทนี้นะคะเรายังอยู่บทที่ ห้า นะคะ ในหนังสือเรียนนะคะ ในหน้าที่ ห้าสิบสอง นะคะ วันนี้เราจะทำแบบฝึกหัดการฟังนะคะ ในตอนที่สองนะคะเนาะ หลังจากที่เราเรียนคำศัพท์นะคะ บทสนทนา แล้วก็ทำกิจกรรมการฟังตอนที่หนึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำกิจกรรมการฟังตอนที่สองนะคะ เด็กๆสามารถเปิดแล้วก็ทำในหนังสือหน้าที่ ห้าสิบสอง นะคะ 五十二页นะคะ หน้า ห้าสิบสอง อ่ะโอเค ก่อนอื่นนะคะ ก็คือเขาจะมีเทปเสียงให้ใช่ไหมคะ แล้วให้นักเรียนอะเลือกนะคะ รูปภาพเป็นรูปแรกหรือว่ารูปที่สองในแต่ละข้อนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะมาฟังเทปเสียงนะคะ เรามาแปลกันทีละข้อกันก่อนเลยนะคะเนาะ โอเคค่ะ ข้อแรกนะคะ我每天นะคะ ทุกๆวัน早上ตอนเช้านะคะข้างอันข้างหน้าก็คือข้อแรกก็คือ七点半นะคะ ก็คือเจ็ดโมงครึ่งนะคะเนาะ อีกข้อหนึ่งก็คือ七点一刻นะคะ เจ็ดโมงครึ่งกับเจ็ดโมงสิบห้านะคะ起床我每天早上นะคะจุดจุด点起床นะคะ กี่โมงนะคะ ตื่นนอนตอนกี่โมง ทุกๆวันตอนเช้าฉันตื่นนอนตอนกี่โมงนะคะ ต่อไป八点นะคะ八点下课นะคะ หรือว่า上课นะคะ下课ก็คือเข้าเรียน上课ก็คือเข้าเอ่อ下课ก็คือเลิกเรียนนะคะ上课ก็คือเข้าเรียนเนาะ อันนี้下课นะเลิกเรียน อันนี้上课นะคะ เข้าเรียน ต่อไป十点四十นะคะ十点四十หรือว่า差นะคะ十分十点นะคะ หรือว่าขาดอีก สิบ นาทีจะ สิบโมงนะคะ หรือว่า สิบนาทีสี่สิบนะคะ เดี๋ยวต้องมาฟังจากเทปที่เขาพูดนะคะ下课ก็คือเลิกเรียน อ่ะ ข้อแรกนะคะ เราจะอ่านให้ฟังนะ我每天早上นะคะ แล้วเขาจะบอกเวลาจุดจุด点起床นะคะ ฉันตื่นนอนอ่าทุกๆวันตอนเช้า ฉันตื่นนอนตอนกี่โมงนะคะ แล้วก็八点เนี่ยไปทำอะไรไป下课หรือว่าไป上课นะคะ ไปเลิกเรียนหรือว่าเข้าเรียนนะคะ ต่อไป十点四十เนี่ย หรือว่า差十分十点เนี่ย下课นะคะ เลิกเรียนตอนกี่โมง เดี๋ยวเขาจะบอกในเทปเสียงนะคะ ต่อไปมาฟังมาอ่านข้อที่สองพร้อมกันเลยนะคะ我下午นะคะ我下午晚上นะคะ五点นะคะห้าโมงเย็นนะคะ หรือว่า晚上六点นะคะ回家นะคะ ก็คือ我下午นะคะอ่า下午五点นะคะ ตอนอ๋อไม่มีคำ晚上แล้วเนาะ下午五点หรือว่า下午六点นะคะ ตรงนี้มาฟังเนาะว่าเขากลับบ้านตอนกี่โมงนะคะ我下午จุดๆกี่โมงนะคะ回家นะ回家ก็คือกลับบ้านนะคะเนาะต่อไป晚上นะคะ ตอนเย็นนะคะ十点นะคะ十点洗澡นะคะ洗澡ก็คืออาบน้ำนะคะ晚上十点ตอนตอนเย็นสิบโมง洗洗澡หรือว่า睡觉นะคะ睡觉ก็คือนอน洗澡ก็คืออาบน้ำนะคะอ่ะมาฟังนะคะ ข้อที่สอง我下午นะคะจุดจุด点นะคะ回家นะคะ晚上十点ทำอะไรนะคะ เดี๋ยวเขาจะบอกในเทปเสียงนะคะ ต่อไปข้อที่สามค่ะ今天นะคะ วันนี้是นะคะ星期四นะคะ星期四หรือว่า星期六นะคะอ่าวันนี้คือวันเอ่อพฤหัสหรือว่าวันเสาร์นะคะ เดี๋ยวเขาจะบอกในประโยคเนาะต่อไป现在นะคะ ตอนนี้นะคะ เวลา八点半นะคะแปดโมงครึ่งหรือว่า 八点五十นะคะ了นะคะ แล้วนะคะ ตอนนี้เวลากี่โมงแล้วนะคะ我九点นะคะ ฉันเก้าโมงฉันทำอะไรคะ ฉันฉีฉี起床ตื่นนอน หรือว่าต้วนเลี่ยนคะ ออกกำลังกายนะคะ ต่อไป แล้วก็เวลาไหนระหว่าง九点นะคะ เก้าโมง หรือว่า九点半นะคะ写作业ทำการบ้าน ตอนกี่โมงนะคะ ทำการบ้าน ต่อไป中午十二点นะคะ吃饭นะคะ ตอนเที่ยง สิบสองโมงนะคะ กินข้าวนะคะเนาะ下午两点นะคะ ตอนบ่ายสองนะคะ ทำอะไรระหว่าง游泳นะคะ ว่ายน้ำ หรือว่า看电视นะคะ แล้วก็五点นะคะ หรือว่า六点回家อ่า โอเค เสร็จแล้วอ่ะ เราจะอ่านข้อที่สามให้ฟังนะคะ今天是星期อะไรวันนี้เป็นวันอะไรนะคะ现在ตอนนี้กี่โมงนะคะ ระหว่างแปดเอ่อ แปดโมงครึ่งหรือว่าแปดโมงห้าสิบนะคะเหลอตอนนี้เวลากี่โมงแล้วนะคะ我九点นะคะ ตอนเก้าโมงฉันทำอะไร ฉันตื่นนอน起床หรือว่าฉันต้วนเลี่ยนนะคะ ออกกำลังกายนะคะ ต่อไป九点หรือว่า九点半เก้าโมงหรือว่าเก้าโมงครึ่ง写作业นะคะทำการบ้าน中午十二点吃饭กินข้าวเที่ยงตอนสิบเอ่อตอนเที่ยงนะคะ下午两点นะคะ บ่ายสองโมง游泳หรือว่า看电视นะคะ แล้วก็五点หรือว่า六点回家กลับบ้านนะคะอ่ะโอเคค่ะ เราจะมาฟังประโยคกันเลยนะคะ ประโยคจะค่อนข้างพูดเร็วนิดนึงเนาะเด็กๆ เดี๋ยวเราจะเปิดให้ข้อเอ่อข้อละหนึ่งครั้งนะคะ แล้วถ้าเด็กไม่ฟังไม่ทันนะ เด็กสามารถย้อนกลับไปฟังอีกรอบหนึ่งได้นะคะ ย้อนคลิปไปฟังอีกรอบได้เลยนะคะ หรือว่าหลายๆรอบได้เลยนะ โอเคค่ะ ไปเริ่มกันเลย
二，听录音，选一选。
一，我每天早上七点一刻起床，八点上课。
อืม我每天早上นะคะ七点一刻起床นะคะ八点上课นะคะเราจะอ่านให้ถึงตรงนี้แล้วนะ ต่อไปค่ะ
差十分十点下课。
差十分十点下课นะคะ ข้อแรกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปข้อที่สองนะคะ
二，我下午五点回家。
อ่า我下午五点回家นะคะ ต่อไป ถึงตรงนี้แล้วนะหนึ่งตอน ต่อไปค่ะ
晚上十点睡觉。
อ่า晚上十点睡觉นะคะ ต่อไปข้อที่สามค่ะ
三，今天是星期六。
อ่า今天是星期六นะคะ今天是星期六นะคะ ถึงหนึ่งตอนตรงนี้แล้วต่อไปค่ะ
现在八点半了。
อ่า现在八点半了นะคะ现在八点半了ต่อไป
我九点起床。
อ่า我九点起床นะคะ我九点起床ต่อไปค่ะ
九点半写作业。
九点半写作业ค่ะ ทำการบ้านตอนกี่โมงคะ九点半ต่อไปค่ะ
中午十二点吃饭。
อ่า中午十二点吃饭ก็กินข้าวตอนเที่ยงนะคะ ต่อไป
下午两点游泳。
下午两点游泳นะคะ下午两点游泳สุดท้ายค่ะ
五点回家。
อ่า五点回家นะคะอ่าโอเคนะคะสำหรับใครที่ฟังไม่ทันนะคะ สามารถย้อนวิดีโอไปฟังอีกหนึ่งรอบนะคะ หรือว่าอีกหลายรอบได้เลยนะคะสำหรับหน้านี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือเมื่อกี้ให้เลือกใช่ไหมระหว่างรูปแรกหรือรูปสองนี้เลยก็เช็คถูกนะคะ ต่อไปมาดูหน้าถัดไปค่ะ โอเค หน้าถัดไปเป็นกิจกรรมการพูดนะคะ ให้เรียนเติมบทสนทนาให้สมบูรณ์นะคะทำลงในหนังสือเรียนได้เลยนะคะ จับคู่สนทนานะคะ และเติมบทสนทนาให้สมบูรณ์นะคะ มาดูข้อแรกกันเลย A นะคะ你几点นะคะ เธอทำอะไรตอนกี่โมงนะคะ你几点จุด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 จะใส่อะไรก็ได้起床吃饭เอ่อ看电视读书做作业洗澡อะไรก็ได้นะคะอ่ะเราจะใส่ว่า你几点起床อ่ะเราจะใส่แบบนี้นะเด็กๆใส่แบบอื่นได้นะ อ่า เธอตื่นนอนกี่โมงนะคะ我七点อ่ะ老师บอกว่า我七点起床ฉันตื่นนอนตอนเจ็ดโมง现在几点了นะคะเขาถาม ตอนนี้กี่โมงแล้วนะคะ อ่ะ现在นะคะ现在八点นะคะ ตอนนี้แปดโมงนะคะ现在八点ตอนนี้แปดโมงแล้วนะคะ เติมเลอเข้าไป现在八点了该起床ต้อง该นะคะ ก็คือควรจะทำอะไรได้แล้ว ควรจะต้องตื่นได้แล้วค่ะ ตอนนี้แปดโมงแล้วจะตื่นเจ็ดโมงไม่ใช่เหรอนะคะ ประมาณนี้นะคะ ตรงขีดเส้นใต้สามารถเปลี่ยนได้ตามที่เราจะถามเลยนะคะ ว่าเราจะถามแบบ เออทำการบ้านกี่โมงอย่างเงี้ยอ่ะก็ตอบไปกี่โมงอ่ะตอนนี้มันจะจะทำการบ้านแปดโมงอ่ะตอนนี้มันสิบโมงแล้วนะอย่างเงี้ยเธอควรต้องทำแล้วนะอย่างเงี้ยการบ้านแล้วนะอะไรประมาณนี้นะคะ ในส่วนของกิจกรรมการพูดแล้วก็เติมประโยคให้สมบูรณ์นะคะ เด็กๆอย่าลืมไปทบทวนและฝึกสนทนากันนะคะ โอเคในคาบนี้นะคะ เราก็จบบทที่ห้าเป็นเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมไปทบทวนนะคะคำศัพท์บทสนทนานะคะ โอเคค่ะ同学们再见。